มาถ่ายกระเทียมสู่เบิ่งพี่น้องจ้า อดซ้อนเพิ่นงามเป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะเป็นกอเป็นกออยู่ เด้อผู้ใดมักตัดมาตัดเอาไปกินเด้อพี่น้องจ้าจะมันหลายค่ะคุณ นี่คือกระเทียมป่าประเทศเยอรมันมาถ่ายอีกพี่น้องมันอ่อนซ้อนเนาะ เพิ่นถึกแดดเพิ่นแห้งขึ้นงามคักพี่น้องจ้าคุณเพิ่นถึกแดดนะคุณ ถ่ายสู่เบิ่งความงามของเพิ่น งามคักงามแน่นี่พี่น้องนี่ ตัดตัดเลยมันบ่ออกดอกแค่พี่น้องออกดอกก็สิได้มามาซองเบิ่งว่าซั่นว่ามันออกดอกไปหั่นนี่ ตดอีกเบิ่งก่อน นี่เพิ่นยังบ่ออกดอกเออกำลังเริ่มสิออกนี่พี่น้องนี่ นี่ นะหลายคักนะ มีแต่ป่ากระเทียม เอาไปคั่นส้มผู้มักคั่นส้มเนาะพี่น้อง แกงไส้กรอกไส้ไก่ไปจั่งซั้นล่ะเนาะแกงใส่เนื้อ หมูใส่ปลาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง งาม เขียวงามคักงามแน่คุณ อ่อนซ้อนก็เลยมาถ่ายพี่น้อง ถ่ายเบิ่ง นี่คือเพิ่นถูกแดดเพิ่นงามพี่น้อง ถูกแดดแฮงงามเป็นกอเป็นกออยู่ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้อง เนี่ยห้อยห้อยเขามาดึงอยู่เด้พี่น้องนี่ห้อยเขาจะเอามาดึงเอาอยู่นี่ เขียวๆ คั้นส้มแล้ว <laughs> เหนียวพี่น้องผู้เพิ่นกินได้เพิ่นมักเพิ่นก็ไปคั้นเนาะ แต่สำหรับยายเมก็ บ่คั้นแล้ว แต่ว่ามาตัดไปให้หมู่อยู่เรื่อยอยู่ดอกพี่น้องหมู่เพิ่นอยากได้เพิ่นเขาก็มาตัดให้ ให้เพิ่นจ้ะ เทียมป่า เป็นผักป่าผักที่มีราคาพร้อม ขายอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตพร้อมนี่ มัดน้อยๆสองออยเกือบสามสามสามยูโรละประมาณสองยูโรสามยูโรพี่น้อย มันจะ เพิ่นจะอันเฮ็ดเป็นมัดไว้เนาะเขาเจ้ามัดไว้ ว่าสิแม่นซ้ำนี่บ่นี่เป็นมัดเป็นมัดอยู่นี่ เขาเจ้าเฮ็ดมัดไว้นี่ อืม มันงามพี่น้องคนละอ่อนซ้อนเนาะ ขึ้นสูงคักแล้ว เขียวจนหวนอยู่ แต่ก็ไปตัดกระเทียมมาหากระเทียมมานี่พี่น้องจ๋ามีปลานี่แหละกระเทียมงามอีหลีเด้ งามคักงามแน่ยังว่าคุณนะ <laughs> ป่านี่งามอีหลี เออ อีกป่าหนึ่งก็งามอยู่ หกเจ็ดป่า มีอยู่สามป่าที่งามที่สุดกระเทียม นี่ คั้นส้ม แต่ตัดเฮาก็บ่ต้องเอาไปตัดหลายเฮาก็บ่ต้องตัดหลายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิเพิ่นปรับเพิ่นบ่ให้เอาหลาย เอาพอไปอยู่ไปกินได้ เพิ่นเป็นพืชที่ว่าหวงห้ามเนาะอยู่ประเทศเยอรมันนี่ แต่ประเทศอื่นก็บ่รู้นำจ้ะ งามโพดงามโพ ยายเมอ่อนซ้อนยายเมก็เลยมาถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ เขียวไปเบิด ถ่ายแต่ป่ากระเทียมสู่เบิ่งแล้วเนาะพี่น้อง ยายเมก็ไปหาเก็บเอาซุมมันออกรุ่นน่ะพี่น้อง ซุมออกรุ่นนอนอ่อนนั่นน่ะไปหากินเอานอนอ่อน แก่ๆจั่งซี้ก็บ่ปานใดแล้วยายเมแหม สวยงามตามท้องเรื่อง เลิกงานแล้วก็มันทางผ่านอยู่แล้วนะพี่น้อง บ่ได้ไกล ก็เลยมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่ง เป็นกอเป็นกออยู่นะ งามคักงามแน่ ตอนซ้อนเนาะ เขาเจ้าคั้นส้มใส่กับอันนั้น ใส่กะหล่ำบ่ <laughs> ใส่กะหล่ำปี พ่ออีแม่ข้อยกำลังขึ้น เป็นกออยู่ ดึงเพิ่นดอก เดี๋ยวสิ นี่คุณ ตัดไปให้ยายจักสองกออยู่ ตัดไปให้แม่ย่าแม่ย่าเราก็กินจั่งซี้ล่ะแม่ย่า งามคักงามแน่ สวยงาม คักงามแน่เนาะพี่น้อง กระเทียมเพิ่นแดดแล้วแฮงคักแล้วแดดแฮงสนุกขึ้นแล้ววันนี้ เดี๋ยวหามีดตัดไปให้ยายจักกอสองกอก่อน เพิ่นเอาไปเฮ็ดใส่อาหารเพิ่นกิน ไปซำน้ำไว้ผู้เฒ่า บักสามมื้อก็บ่เบิดสองกอก็เลย อืม นี่กำลังสิออกดอกนี่ ดอกเพิ่นนะพี่น้องกำลังเริ่มดอกออกนี่เด้ หลายแล้วกระเทียมป่านี่ ตัดไปเพิ่นจะอืม ให้ผู้เฒ่า กินอาหารเช้า ฝรั่งเขาเจ้าสิกินจั่งซี้แล้วเขาเจ้าบ่กินเด้อ่อนๆคือยังยายแม่เก็บนี่ เขาเจ้าสิกินจั่งซี้ล่ะนี่ อีกแค่กอก็พอแล้วไปให้ยายพี่น้องจ๋า แม่ย่าข่อย กินจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า บ่ว่าแต่แม่ย่าข่อยดอกทุกคนเขาเจ้าสิกินจั่งซี้ล่ะพวกฝรั่งน่ะพี่น้องเขาเจ้าบ่กินเด้ อ่อนๆคือทางเฮานะ อืมพอละเท่านี้ นี่ หลายโพดหลายโพด หลายหลาย ปลากระเทียม ไทยคือเบิ่งพี่น้องมันหลาย มันซ้อน งามคักเนาะ เขียวจนหวนอยู่ ได้แม่มาไทยกระเทียมสู่เบิ่งพี่น้องมันหลายอ่อนซ้อน นี่จานเดียวพี่น้อง จนหวนอยู่ ป่านี่ให้งามคักเนาะ ถึกแดดให้งามคัก เป็นกอเป็นกออยู่ไหมพี่น้องแต่อ่อนซ่อนให้เนาะ เป็นกอเป็นกออยู่ ผู้ใดอยากได้โทรมาเด้อยายแม่สิมาอันตัดให้กำลังพอดีเอาไปขั้นสมนี่ หลายคักหลายแน่ พอดีกำลังคั้นส้มเดี๋ยวยายแม่สิตัดให้ สิมาตัดให้หลายคัก มีแต่ปลาเดียว